หืม
อ๋อนี่ไง เรากราบ กราบอยู่ในห้อง
ทางนู้นบ่อแก้วนะ ให้ถ้าอยู่ตรงนู้นนะบ่อหู้
ค่อยจบคลิปแรกก่อนใช่ไหม สิบสองนาทีแล้ว ค่อยต่อคลิปสองเออ อ่านะฮะสำหรับคลิปนี้ของเสือพาไปจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
ไปนะชุมเจ้าเลย
ว่ากันที่หนึ่ง
ชุมเจ้าสองคนไปเปลี่ยนชุดกันเลยนะ
ไม่ผิด
ไปเปลี่ยนชุดกันเลยนะ
นี่ไง ไปไปกินใส่เสื้อนี่ก็ใส่
หยิบพากันหยิบผิดปะเนี่ย
สลับกันใส่เลยสองคนนี้
หยิบผิดปะเนี่ย
นะถ้าสลับกันพอดีเลย
ไปเลยเข้าห้องน้ำไปสลับกันเลย
ได้ไงเนี่ยมันจะคิดถึงไหม
ไม่ได้สังเกตตัวเองเหรอ
ออกมาถ่ายแค่ไก่เลย
หนึ่งสอง
เจ้าบังคอยเลย
อ๋อเพิ่งสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ภาพที่เพื่อถวาย
เป็นลายไทยใช่ไหม
ปูนปั้นสด
ปูนปั้นสด
ประดับด้วย แก้ว
อ๋อเป็นแสง
วัดรัตนาดีอ่ะตอนนั้นเขาใช้ทำยาสีฟันสมัยโบราณ ใช้ต้นข่อย ข่อย
ต้นข่อยแล้วได้ต้นเจ้า
เจดีย์ริมเขาด้วย
เออต้นข่อยแล้วก็ต้นเจ้านะ
ต้นข่อยแล้วได้ของเจ้า
กราบพระแก้วเชิญด้านบนอ๋อ
เดี๋ยวเราจะไป
บนนี้เหรอ
อันนี้ก่อนนะ
บนนี้เหรอ พระแก้วอยู่บนนี้บอก
เมียน
ใช่ปะ
เมียน ไง
ในข้างใน
ไง
กราบพระแก้วเชิญข้างบน
เชิญข้างในไม่ใช่เหรอ ด้านบนหรือข้างใน
ชั้นบน
เป็นวัตถุมงคลตั้งแต่สมัย นำมาจัด
ตั้งแต่สมัยเริ่มสร้างวัดหรือเปล่า
ใช่นำมาจัดให้คนรุ่นหลังได้เห็นใช่ไหม เสียงพระพุทธรูปตั้งแต่สมัยโบราณใช่ไหม อืม อันพระอุปคุตข้างบน ธนบัตรเราเคยมีไหมเสือนี่ แบงค์หกสิบ
อืม
นั่นน่ะ หกสิบบาทแล้วเคยมีไหม
ไม่เคย
อายุร้อยปียังไม่ได้ไม่เคยใช้บอก
มองไม่ถึง
อายุร้อยปี
ไหมธนบัตรหกสิบ
อืม
แบงค์ร้อยสมัยนู้นเห็นไหม ตั้งสมัยรห้า รห้าคู่กับ พระบารมีรัชกาลที่เก้า ตั้งแต่ปีพศไหนนี่แบงค์เนี่ย นี่ไงประวัติเสือ
อืม
ประวัติ บ้านบ่อแก้วสมัยโบราณเป็นหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าบ้าน หมู่บ้านหินต่อมาชาวบ้านในหมู่บ้าน ศรัทธาในพระพุทธศาสนาจึงร่วมกันสร้าง วัดขึ้นชื่อว่าวัดศรีมาราม เพื่อที่จะประกอบพิธีทางศาสนาและร่วมกันทำบุญสร้างกุศล และทุกคืนวันพระจะปรากฏดวงแก้วออกจากบ่อน้ำ
อืม อืม
ในวัด
อืม
ซึ่งในขณะนี้ ได้สร้างพระเจดีย์ครอบเอาไว้ ดวงแก้วจะออกเล่นส่องแสง แสงสว่างไสวภายในวัดเป็นประจำทุกคืนวันพระ
อืม
เหตุการณ์นี้เช่นนี้ได้สร้างความศรัทธาและปลื้มปิติให้แก่ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันเปลี่ยนชื่อวัดศรีมารามเป็น วัดบ่อแก้วตามนิมิตที่ปรากฏขึ้นอ่า
ได้รู้ที่มาแล้ว
อันนี้นี่สร้างเจดีย์นี้ครอบไว้ใช่ไหม
สบายใจแล้ว
แสดงว่าเจดีย์นั้นอยู่ในใน โบสถ์หลังนั้น ครูบาสมัยก่อน เดี๋ยวเราลงไปดูจริงเนาะ
อันนี้ใช้เชี่ยนหมากไหม
อืม
เนี่ยใช้เชี่ยนหมากไหม เชี่ยนหมากโบราณอ่ะใช่ไหม
มากิน
เหมือนนะเนี่ยเหมือนเชี่ยนหมาก
ของนำเข้า
เครื่องเอเครื่องพิมพ์ดีดนะ
ต้องถามนี่ ต้องถามสองคนนี้ถึงจะรู้
ไหน
ในยุคของเขา
อายุร้อยกว่าปี
อืม
เขาเรียก อะไรที่เสือพูดใช่ป่ะ
เอ้า อันนี้ไม่ใช่นะนี่
ใช่ไหม
พี่เสือพี่เสือสังเกตไหม
เออ
ไม่ลืม
คนหนึ่งกางเกงสีชมพูคนหนึ่งเสื้อสีชมพู
มันไม่ลืมมาก
อันนี้สลับกันใส่ใช่ไหมเนี่ย
เออ
โอ้โหใส่ผิดแล้วเนี่ย
อันนี้ อันนี้เป็น
ต้องเข้าห้องน้ำเปลี่ยนกันแล้วนะ
คล้ายๆกล่องข้าวเนาะ นี่ก็สวย นี่ห่อสัตตโลหะ
อืม
อันอันอันนี้เขาจะเอ่ยเนี่ยว่าจำจำอะไรนี่
ผ้าบาซีเลย
เอเอเอ
สลวยสลวย กระสวย
กะสวย
สวย
กระสวยสำหรับห่อผ้า
กระสวยตำหกนี่นี่นี่ อันนี้ครกบดเห็นไหม ของเหลืองอ่ะครกบดไอ้ภูหมากตำหมากตำภูใช่นี่
มาครูของคนผู้เฒ่าผู้แก่
ต่างประ ต่างประเทศเขาเลียนแบบประเทศไทยเนี่ยนะ เห็นไหมที่เขาทำกระสวยอวกาศอ่ะเขาก็เลียนแบบมาจากนี่แหละ
ไปจับจากเราไปอ่ะ
อันนี้
ใช่
ของแม่อุ้ย แม่อุ้ยปันพายา
อืม
บ้านปามา โบราณมากโอ้โอลิมเปียนี่รุ่นนี้ค่อยยังได้ใช้อยู่นะนี่
อืม
พิมพ์ดีด
เออรุ่นนี้โอลิมเปียรุ่นนี้ค่อยใส่พิมพ์งาน
โอ้
อืม
เคยเรียนอยู่โรงเรียนเนี่ย
สมัยอยู่ที่ทำงานอยู่โอ้มีดาบโบราณด้วยเอ้า สวยงาม
อือหือ ถ่ายตั้งนานเพิ่งจะเจอนี่
อะไร
เพื่อนเอง
ไหน
หอก
ไอหอกเหรอ
อันนี้หอกอันนี้ไอหอก
อันนี้ก็น่าจะย้อมเองแล้วเนาะ
แต่หักยังไม่มา
น่าจะย้อมกันเอง
ถ่ายให้ป้าดู
นี่นี่นี่ มอน
มีทั้งไม่มีสี
ไม่ใช่เราซื้อจากนี่เหรอ
นะ
เราซื้อจากตรงนี้หรือเปล่า
อันนี้ก็น่าจะทำกันเองเนี่ยมีมั่งมีมั่งสีไม่มีมั่ง
นี่ นี่ป้านี่เขาทำอย่างนี้ป้า
วัดถ้ำชีนบันตำบลสันนะอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน
พี่เสือไปถ่ายดูเองมา
นะ
ข้างหลัง
พระแก้วตรงนั้นอยู่ในข้างใน
ข้างล่าง ข้างล่างทางเข้าข้างล่าง
อันนี้องค์เล็กๆกันดิ
อ๋อ แสดงว่าเขาเอาแก้วเปล่ามา
ยังยัง ก็ไปเริ่มจากข้างล่าง
ข้างหน้ามันอยู่ข้างหลัง ข้างหน้ามันอยู่ฝ่ายหน้ามัน
ไหน
สวัสดีนะ
อืมข้างหน้าอยู่เซเว่นตัว
ไม่กล้าดูอ่ะ
แล้วตรงเจดีย์
กำลังจะเข้าไปนี่นะ
ข้างหน้าอยู่ข้างหลัง
เจดีย์ไทยยังเจดีย์อ่ะ
กำลังจะเข้าไป
นี่ได้ถ่ายแล้วหนู
เป็นอะไร
กำลังจะเข้าไป
ไปถ่าย ตอนนี้อยากไปเซ็นเซเว่น
เจดีย์เป็นอะไรตรงเจดีย์มีอะไร
ไปถ่าย มันเป็น ศาลแม่
ขึ้นไป
หน้านี้ฮะ
ขึ้นไปกราบพระแก้วครับ
อ๋อ
ครับ ข้างบนนี้เป็น
ในนี้ก็เป็นพระแก้วจำลองกัน
ครับ
ไหนป้าแตนมาเปล่า
ป้าแตนนั่งอยู่บนรถครับ
เออทำไมไม่ลงมาลูก
อุ้มหลานอยู่หลานหลับ
อ๋อ
เออเขาเพิ่งหลับก็เลยไม่อยากรบกวนหลาน
หลับ เห็นรูปนี่ ตัวจริงหล่อของลูกไปเนาะ ไปวัดน้ำอุ่นวัดน้ำอุ่น
ครับ มาที่วัดน้ำอูนถวายวันที่สิบห้าครับ
พรุ่งนี้
ครับ
ที่บัวเล่า
ก็เว้าได้คือกันครับ
อันนี้ก็เว้าเล่าได้หมดอ่ะ
ครับ
อืม
เป็น
ไอ้
คนจังหวัดใดครับ
จังหวัดนี่แหละ
ตอนที่เป็น
บ้านอยู่นี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่า
แต่เว้าอีสานเฮา
แต่แต่ว่าไปอยู่ไปอยู่ กรุงเทพไปอยู่กับภาคอีสานทั้งหมดอะ
ครับ
อยู่วัดสะพานสูง
อันนี้ อันนี้ตามประวัตินี่คือบ่อบ่อแก้วอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นสร้างครอบไว้
อ่าบ่อแก้ว บ่อแก้ว อ๋อ
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็คือว่า อันนี้มันมีตำนานว่า ทำเป็นบ่อแต่ทางจังหวัดเขา สมมติให้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตอนถ้า ทำราชพิธีเขาก็มาเอานี่
อืมครับ
ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้านี่ไอ้อภิเษกสมรสเขาก็บ่อน้ำนี่ไปเป็นน้ำน้ำมนต์
อ๋อสมัยนั้นครับอืม
แล้ว
ที่เขาเลือกน้ำศักดิ์สิทธิ์จังหวัดละหนึ่งจุด
อ๋อนั่นแหละ
อ๋อโอ้ขนลุกเลย
อ๋อตอนนี้ก็เอ่อเอ่อรัชกาลที่สิบก็เอาไปสิบครั้งแล้ว
ครับ
ยี่สิบโรงงาน
โอ้โชคดีที่เราได้มาเยือนที่นี่
เดี๋ยวจะขึ้นไปด้วยกับลุงพลมันด้วยกันรอรอเอาลงเอาของแก้ว ของแก้ว
เมื่อกี้ก็ทำบุญ
เอ๊ะดูหน้ามันดูหน้าลุงพลแถว
เมื่อกี้ก็ทำบุญไปวางไว้ที่ไม่รู้ว่าต้อง
รอบที่สองแล้วนะครับ
ลุงขึ้นแล้วนอนไหน
นอนอยู่ อ่าบ้านนาม่วงครับ
นาโม
ครับ
อ๋อ
เมืองลี
ในเมืองลี
ครับ
อ๋อ รีสอร์ทนาโม